สวัสดีค่ะทุกคน Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก พามาเที่ยวทะเลนะคะ ท่องเที่ยวประเทศเดนมาร์ก ทะเลเหนือค่ะ คลื่นลมแรงแบบนี้ก็เจอกันในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะ ดูนะคะ ฝนค่ะ ฝนตก นี่ นี่คือสาหร่ายทะเลค่ะทุกคน สายพันธุ์นี้ สาหร่ายทะเลที่อยู่ในน้ำลึกนะ เรามองไม่ค่อยเห็นหรอกดูนี่นี่นี่ มาตกเป็นกอแบบนี้เลยนี่ นี่ โอ้โห กอใหญ่มากค่ะทุกคนดูค่ะ เราเก็บไปด้วย <laughs> เราเก็บสาหร่ายทะเลไปด้วย <laughs> อ่ะ ไปกันจ้ะ ใครที่มาเที่ยวประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็การเดินทะเลในช่วงหน้าหนาวก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่คนเดนมาร์กชอบมาเดินค่ะ แม่ข้าวก็พาทุกคนมาชมทะเล หาดทรายไม่ได้เป็นสีขาวแบบบ้านเราเด้อ หาดทรายเป็นสีเนี่ยค่ะ คือทรายสีขาวก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง ทะเลนี้จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศค่ะทุกคน ฝั่งตะวันออกของประเทศนี้ก็จะเป็นหาดทรายสีขาวละเอียด ละเอียด แต่ว่าฝั่งตะวันตกของประเทศนี้หาดทรายจะเป็นหิน เป็นเชิงตะกอน เลียบชายฝั่งไปเรื่อยๆก็จะไปทางตอนเหนือสุดของประเทศ นี่ อันนี้นะทำปุ๋ยนะ ปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ อื้อหือ ทำปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ ปุ๋ยพืชค่ะ อ่ะ เราวางไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน เผื่อเดี๋ยวว่า ให้ทุกคนดูนะ เต็มๆแบบนี้จ้ะ สาหร่ายทะเลค่ะ เราไปกันต่อเราจะต้องตามนู่นนะคะ กลุ่มพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆคุณฝรั่งนะคะ น้องข้าวก็ไปแล้วค่ะ เราก็มาเที่ยวกันตั้งแต่ตอนยังไม่แต่งงานนะคะ ตอนท้องจนกระทั่งน้องข้าวเกิด ตอนเกิดเราก็มากันแบบเอารถเข็นเด็กมานะ มาเนี่ย รถเข็นเด็กเข็นมาที่ทะเลทรายที่ป่าทางตอนเหนือนะคะ จนตอนนี้น้องข้าวโตสูงร้อยห้าสิบกว่าแล้ว <laughs> คิดดู <laughs> เราก็ยังเหนียวแน่นนะคะ มิตรภาพ มิตรภาพเหนียวแน่น ไปแล้วจ้ะ คลิปนี้สั้นๆเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีความสุขนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ